สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการเช็คซ่อมพัดลมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นพัดลมของฮาตาริ 16 นิ้วนะครับผมนี่อาการมันก็คือว่าทางเจ้าของเขาบอกว่าเปิดมาทั้งคืนเลยนะครับ แล้วก็ตอนเช้ามานี่คือมันดับไปเองนะครับผมโอเคนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการทดลองก่อนนะครับนี่ นี่นะครับ ลองเสียบปลั๊กเลยนะครับผมปุ๊บ นี่กดเบอร์1นะครับ ผมเงียบกริบเลยนะครับ เบอร์2เบอร์3นะครับไม่ทำงานไม่มีเสียงมอเตอร์เข้า ไม่มีเสียงมอเตอร์ทำงานนั่นเองนะครับผมโอเคนะ ตรงนี้ หลักการวิเคราะห์นะครับ หลักการวิเคราะห์คือถ้ามอเตอร์เนี่ยมันไม่มีเสียงไฟเข้าเลยไม่ออดไม่แอดเลยอะไรเงี้ยนะครับผมตรงนี้สรุปเลยคือสรุปอาการไฟไม่เข้านะครับผมอาการไฟไม่เข้าเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเลยนะผมจะสอนวิธีการวิเคราะห์นะครับผม วิเคราะห์คือว่าอันดับแรกนะครับ สายไฟนะครับผมเราก็ตรวจสภาพดูก่อนนะครับ ว่าสายไฟของเราเนี่ยมัน ดูแล้วมันคลอนมันหลวมหรือว่าสภาพมันเป็นตรงเนี้ยมีโอกาสนะครับมันละลายเนี่ยโอเคนะครับ มีโอกาสเป็นที่สายไฟปลั๊กเนี่ยขาดในนะครับผมสายตรงนี้นะขั้วปลั๊กในเสียนั่นเองสองคือ ตรวจสอบดูสภาพสวิตช์นะครับ ดูสภาพพัดลมนั่นเอง แต่ถ้าดูสภาพแบบนี้นะครับ ใหม่ๆอย่างเงี้ย สวิตช์อาจจะไม่เป็นไรนะครับผมก็แต่ก็ มองข้ามไม่ได้นะครับผมหลักการวิเคราะห์แบบละเอียดตรงเนี้ยนะครับ ผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ การเช็คสวิตช์การเช็คสายไฟนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตรงเนี้ย ผมมองดูเลยนะครับเนี่ย สายไฟไม่น่าจะเสียนะครับสวิตช์ไม่น่าจะเสีย ผมจะมองไปที่ตัวมอเตอร์เลยนะครับ ถ้าอาการแบบนี้นะมี2อย่างที่ผมคิดไว้เลยนะครับผม1นะครับผมคือเทอร์โมฟิวส์ขาด2มอเตอร์เสียไปเลยนะครับ มี2อย่างเท่านั้นเองนะครับผมถ้าได้นะครับผมก็คือเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับถ้าอาการหนักเลยก็คือมอเตอร์เสียเลยนะครับผมอาการนี้นะนี่ คือการวิเคราะห์นะครับผมมันสำคัญมาก การซ่อมเนี่ยถ้าเราดูการซ่อมเนี่ยการเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์มันไม่ยากหรอกครับผมแต่หลักการที่เราจะเช็คว่า ตัวไหนมันเสียตรงนี้สำคัญมากหลักการซ่อมของเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองโอเคครับผมมาเดี๋ยวผมแกะด้านหลังเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถอดฝาหลังเลยนะครับผมนี่นะปึ๊บถอดน็อตนี่แหละครับ ตัวล็อกสายนี่นะครับผมถอดออกก่อนนะครับ ก็ หากระป๋องมาใส่นะครับผม ก็ตรงนี้ปึ๊บนี่ นะครับ ตัวนี้น็อตตรงตูดฝาครอบมอเตอร์นั่นเองนะครับผม นี่ นะครับ ก็ขันน็อตออกแล้ว โอเคนะครับผมก็ตรงนี้ดูสภาพนะครับผมก็มีฝุ่น นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอด นะครับมอเตอร์ตรงนี้เพื่อเช็คดูว่านะครับเทอร์โมฟิวส์เนี่ย มันขาดหรือเปล่านะครับ แกะเลยนะครับผมโอเคนะก็ถอดน็อตตรงนี้นะไอตัวบังคับการส่ายเนี่ยนะครับด้านล่างนี่เองนะครับนี่นะถอดน็อตเอาเลย โอเคนะครับ ปึ๊บ ก็หากล่องมาใส่ด้วยนะครับผม นี่ก็ ดันตัวนี้ออกนะครับเนี่ยตัวน็อตล็อกสายเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะตัวบังคับการส่ายนั่นเองโอเคนะ ทีนี้ก็ cable tie นะครับผมตัดตรงนี้นะครับมันล็อกสายไปอยู่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวคลัดใหม่ก็ดูฝุ่นนะครับโอ้โหนี่ ฝุ่นนะครับค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเนี่ย ปึ๊บ ยังไง เป็นน้ำมันนะครับผมนี่ก็โอเคเดี๋ยวเราจะทำการนะครับผมถอดเลยนะครับถอดไอตัวฝาครอบมอเตอร์นี่มีน็อต4ตัว นะครับถอดเลยนะครับผมนี่ ตรงนี้ผมจะไม่ถอดใบพัดนะครับไม่ถอดพวกโครงออกนะครับผม คิดว่าน่าจะนะครับเอาฝาครอบตรงนี้ออกได้นะครับแกน ขดลวดมอเตอร์นั่นเองนะครับผมน่าจะถอดออกได้แล้วก็ สามารถ ดูเช็คเทอร์โมฟิวส์ได้เลยนั่นเองโอเคนะครับก็ นี่ ตรงนี้นะครับการแกะขดลวดมอเตอร์เนี่ยนะครับบางคนพลาดมาหลายคนแล้วนะครับผมเนี่ย การแกะตรงนี้ขันน็อตเนี่ยนะครับต้องไขควงต้องปากดีๆหน่อยนึง นะเพราะบางครั้งมันฉลับเนี่ย ถ้าฉลับนี่คือไปโดนขดลวดมอเตอร์นี่คือจบเลยนะครับคือมอเตอร์เสียแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ด้วย เวลาเราถอดเนี่ยนะครับผม เวลาเราถอดตรงฝาครอบนี่ต้องระวังนะครับผม นะครับต้องระวังมากๆที่บางคนถามว่าสายผมหลุดเนี่ย ผมจะรู้ได้ยังไงนะครับผมอันนี้ตอบยากมากนะครับผมเพราะว่าถ้าสายขดลวดตรงนี้มันขาดเนี่ยนะครับคือมอเตอร์เสียเลยนะครับผมก็ ถ้าเป็นเฉพาะสายไฟเนี่ยมันหลุดมานี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นสายมอเตอร์เส้นเล็กๆเนี่ยขดลวดทองแดงนี่นะตรงนี้นะ คือ แค่เรียกได้ว่ามอเตอร์เสียเลยนะครับผมโอเคนี่ตรงนี้ด้วยสำคัญเลยนะตอนดึงไอ้มอเตอร์ตัวนี้นะขดลวดเนี่ยสายไฟบางทีมันรัดมันตึงนะครับผมต้องระวังมากๆนะครับเพราะว่า บางที cable tie มันขาดไปแล้วมันหลุดไปแล้ว ถ้าเราดึงมาเนี่ย นะครับมันไม่มีตัวล็อกสายเนี่ย ก็จะทำให้นะครับ ขดลวดมอเตอร์มันขาดนั่นเองนะครับผมโอเค นี่จะมาดูตรงนี้ ค่อยๆป้อนสายเข้าไปนะครับสังเกตนะ ระวังนะครับระวังมากๆเลยนะครับต้องดูนะนี่เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับนี่นะถ้าดึงออกแรงๆนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะเห็นไหมไอ้ตรงสายขดลวดมอเตอร์เนี่ย cable tie ปกติมันจะโดนรัดอยู่ตรงนี้แล้วมันขาดเนี่ย คือจบเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวัง สุดๆนะนั่นเองนะครับผม เนี่ยอย่าให้หลุดอย่าให้หล่น ค่อยๆป้อนสายเข้าไปนะครับนี่นะเห็นไหมต้องมือประคอง อย่าให้สายมัน แค่ทำตัวนี้หล่นนี่คือกระแทกนิดเดียวนะครับมันขาดเลยนั่นเอง เพราะว่าขดลวดมอเตอร์มันเล็กมากนะครับผมนี่ผมพยายามใช้มือประกบ นะครับล็อกสายไม่ให้ขาดไม่ให้มัน เคลื่อนที่ไปมากกว่านี้นั่นเองนี่นะครับ สังเกตดูนี่เห็นไหม ถ้าแบบนี้อันตรายมากนะเนี่ย ดิ้นแรงๆนี่คือขาดเลย บอกเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ย cable tie ไอ้ตรงรัดตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวนะผมเอาออกมาให้ดู มันกรอบนะครับนี่นะ cable tie เนี่ยมันกรอบแล้วมัน ตัวรัดนี่มันหักไปนะครับมันรัดไม่ได้แล้วตัวนี้ก็เลยหลุดนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะทำการ ขยับหรืออะไรเนี่ย ต้องมั่นใจว่าสายตรงนี้ไม่โดนดึงเห็นไหมเนี่ยเล็กมากนะครับผมขาดไปปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้เลยนะครับยิ่งไม่มีปลายสายให้เลือกเนี่ย ไม่มีปลายสายให้ดูเนี่ย มันก็ ลำบากนั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้ นี่ มันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวผมจะต้องทำการใช้ cable tie ใหม่นะครับผมรัดเข้าไปก่อนเพื่อป้องกัน นะครับบางทีมันหลุดไปเนี่ย งานเข้าเลยนะครับผม นี่ก็ใช้ cable tie ใหม่นะครับผม รัดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับเนี่ยพลาดมาหลายคนแล้วนะครับตรงนี้นะ บอกเลยนะครับผมจึงเอามาเตือนท่านผู้ชมนั่นเองนะครับผมเนี่ยนะ ก็ จัดตำแหน่งนะครับผมเนี่ยนะ จัดตำแหน่งให้ดีแล้วก็รัดไว้นะครับรัดใหม่ คือถ้ารัดไอตัวแผงตัวนี้ติดกับบอร์ดแล้วติดกับขดลวดแล้วมันก็จะไม่ดิ้น ก็โอเคนี่เห็นไหมครับก็ตรงนี้ก็นี่ครับ ล็อกไว้คร่าวๆก่อนนะครับผม ล็อกคร่าวๆก่อนนะครับผมเพื่อป้องกันมันหลุดมัน นั่นเอง ท่านผู้ชมเห็นตัวสีขาวๆตรงนี้นะครับนี่นะขาวๆตรงนี้คือเทอร์โมฟิวส์นั่นเองนะผมนี่ตรงนี้แหละครับผมที่เราจะเช็คนะมีโอกาสเสียขาดนั่นเองเดี๋ยวทำการใช้มิเตอร์นะครับผมเป็นตัว วัดนั่นเองนะครับผม ใช้มิเตอร์ นี่ โอเคนะครับผมใช้มิเตอร์เข็มก็แล้วกันนะครับผม มิเตอร์วัด ตรงนี้ก็คือเทอร์โมฟิวส์เนี่ยความต้านทานมันจะต้องเป็น0 โอห์มนะครับผม นะตั้งไปที่ R คูณ 1หรือ R คูณ 10ก็ได้นะครับผม เห็นนะ ปึ๊บ ปรับมิเตอร์นะครับผมปรับมิเตอร์ย่านความต้านทานนะครับนี่นะปึ๊บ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  R คูณ 1หรือคูณ 10ก็ได้นะครับผม นี่ก็ zero เข็มด้วยนะครับ zero เข็มก็คือปรับให้มันเป็น0 โอเคนะครับผมนี่นะก็วัดตรงนี้เลยนะครับผมวัดคร่อมไปเลย ว่าความต้านทานมันต้องขึ้น0โอห์มถ้าไม่ขึ้นคือขาดเลยนะครับผมนี่นะ ปึ๊บ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นะ เทอร์โมฟิวส์เนี่ยมันคือฟิวส์ก็คือมันจะต้องเป็น0โอห์มดูนะนี่มิเตอร์ช็อตกันนะครับผมนี่นะปึ๊บเห็นไหมเข็มมันจะต้องตีขึ้นสุดนะครับเข็มต้องตีขึ้นสุดนะ ดูว่าเทอร์โมฟิวส์นะครับผมนี่นะปึ๊บ นี่ ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมชัดเจนนะครับแสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดนั่นเอง นะครับเทอร์โมฟิวส์ขาดนะ โอเคเดี๋ยวก็ผมจะทำการถอดนะครับเทอร์โมฟิวส์ให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับผม ครับผมเพื่อความชัวร์นะครับผมจะบัดกรีนะครับตัวเทอร์โมฟิวส์นี่ออกมานะครับผมนี่นะ ใช้หัวแรงบัดกรีตรงจุดบัดกรีนี่ครับผม แล้วออกมาวัดข้างนอกอีกทีนะครับผมเพื่อความชัวร์นั่นเอง นี่ก็นี่นะครับบัดกรีอีกขาหนึ่งนะครับผมนี่นะ ออกแล้วนะครับผมขาของเทอร์โมฟิวส์นะครับผมนี่นะปุ๊บ ตัวนี้นะครับเทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ เดี๋ยวดูค่ามันนะครับผมสังเกตนะครับผมสังเกตตรงนี้ ตรงนี้คือเทอร์โมฟิวส์ค่ามันนับ145 องศา C แล้วก็ตรงนี้ 2A 2 แอมป์นั่นเองนะผมนะ เราก็เอาตัวนี้นะครับ ไปเทียบซื้อกับร้านอะไรนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการวัด confirm อีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะวัดเฉพาะตัวมันเลยนะครับผมโอเค ครับผมนี่นะก็เทอร์โมฟิวส์นะครับผมจะวัดให้ดูอีกรอบหนึ่งครับวัดเฉพาะตัวมาเลยนะครับนี่นะมิเตอร์เข็มผมตั้งไปไว้ที่ R คูณ 10นะครับผมนี่นะ R คูณ 10นั่นเอง นะครับผมโอเคนี่ปุ๊บ นี่ อันนี้คือขาดเลยนะครับวัดไม่ขึ้นเลยปกติมันต้องขึ้น0โอห์มนะครับนี่ลองช็อตสายมิเตอร์เห็นไหมครับนี่นะ zero ดูนะครับนี่นะ ก็ตรงนี้เห็นไหมไม่ขึ้นนะครับคันนี้แสดงว่าขาดนั่นเองนะครับผม บางคนนะครับอาจจะงงนิดนึงนะครับผมนี่นะ มิเตอร์ที่เป็นมิเตอร์เข็มนะครับผมถ้าเข็มมันขึ้นสุดแสดงว่าค่าน้อยนะครับผมนะมันจะต่างจากการวัด อย่างอื่นนะครับสำหรับมิเตอร์เข็มปกติถ้าเราเห็นเนี่ยเข็มมันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าเหมือนขึ้นเยอะใช่ไหมครับแต่โดยหลักเลยนะครับผมสำหรับการวัดความต้านทานเนี่ยถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้นมาสุดสเกลแสดงว่าค่ามันต่ำนะครับผมค่ามันน้อยมากหรือว่าช็อตไปเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมโอเคนะตรงนี้ก็ตามนั้นเลย145 องศา C นะครับผมนี่นะ แล้วก็2แอมป์เดี๋ยวเราจะเอาไปเทียบซื้ออะไรมาเปลี่ยนนั่นเองครับผมก็โอเคนะครับผมซื้อเทอร์โมฟิวส์มาแล้วนะครับนี่นะอันนี้จะตัวใหญ่กว่านะครับแต่ว่าค่าเท่ากันนะครับผมโอเคนะนี่ก็ลองวัดตัวเก่าให้ดูอีกทีนะครับผม นี่นะครับ ก็ อันนี้คือตัวเก่านะครับนี่ตัวเล็กนะครับผมไม่ขึ้นนะครับ สังเกตเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้น อันนี้คือเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่นะครับผม145 องศาเท่ากันนะครับผมนี่เห็นไหม นี่นะครับ โอเค ก็ ตรงนี้นะครับมันตัวใหญ่กว่านิดหน่อยนะผมแต่ว่าไอช่องตรงเนี้ยนะครับผมสังเกตนะปึ๊บ ช่องตรงนี้มันจะฟิตนิดนึงนะครับผม ก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้ใช้ตะไบเล็ก ๆนะครับ ตะไบ ล่องตรงนี้นะครับ ให้มันใส่ได้พอดี มันจะได้รับความร้อนจากขดลวด จะได้เช็คได้แม่นยำนั่นเองนะครับเนี่ยอันนี้ผมใช้ตะไบนะครับผม ขัดให้มัน ความโตมันนะครับผมให้มันลงร่องตรงนี้ได้พอดีเห็นไหมปกติตัวนี้มันจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับร่องของไอ้บอร์ดตัวนี้นะครับผมนี่ก็ เห็นไหมเข้าร่องได้พอดี จะได้ตรวจเช็คความร้อนได้นั่นเองนะผมโอเค ก็ตรงนี้ นี่นะครับ ก็จัดขาเลยนะครับผมนี่นะ นี่ วางขาทาบไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็บัดกรีเลย นะครับ ก็ไม่มีอะไรละ บัดกรีก็รัด ใช้ cable tie รัดเท่านั้นเองครับนี่นะ นี่ เสร็จแล้วครับผมก็ จัดขามานิดนึงนี่นะครับ นี่นะครับผมโอเคบัดกรีเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ขาตรงนี้มันยาวเห็นไหมครับ เราก็ตัดขาออกหน่อยนะครับผมนะ การตัดการใช้เครื่องมือคีมหรืออะไรนะครับ ต้องระวังมากๆนะครับผม อย่าให้มันฉลับนั่นเอง เพราะว่าตรงนี้ เวลาฉลับไปก็โดนขดลวดนั่นเองนะครับผม ผมจะให้ความสำคัญมากนะครับ ตรงเนี้ย เนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับผมอันตราย ก็เดี๋ยวใช้ cable tie เลยนะครับผม cable tie รัดตัวเทอร์โมฟิวส์ให้มันแน่นติดกับขดลวดนะครับ นี่ ก็ใช้ cable tie เลย cable tie ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะดึงแบบแรงๆได้นะ มันไอ้ตรงเนี้ยด้านล่างนะครับ มันอาจจะบาดขดลวดได้นั่นเองนะครับ ก็ต้องค่อยๆนะครับผม ค่อยๆดึง ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับผม ต้องกวาง ใส่2ตัวไปเลย นี่ ตำแหน่งมัน เพื่อล็อกไว้เลย ปึ๊บนี่ผมล็อกไปเลยนะครับ นี่ โอเคละ ก็ตัด cable tie ออก นี่เท่านั้นเองนะครับผม เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการประกอบเลยแล้วครับ แล้วก็ทดลองนะครับผมโอเคนะปึ๊บนี่ครับผมเมื่อเราบัดกรีเทอร์โมฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบเข้าไปตามเดิมนะครับผมนี่ก็ค่อยๆดึงสายนะครับตำแหน่งเดิมนะครับ เอาสายออกมาตำแหน่งเดิมก่อน ค่อยๆจัดสายเข้าไป นะครับผม ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึง นะครับผมนี่ปึ๊บ ก็ค่อยๆ ใส่ลงไป นี่ ปึ๊บ นี่ ลงล็อกปุ๊บก็ สายตำแหน่งตรงนี้นะครับ ให้มันเข้าล็อกเขานะครับผมนี่นะมันอยู่ตรงนี้นะ นี่ เท่านั้นเองนี่ ก็เอาตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเลย นี่ ประกอบให้เหมือนเดิมเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วตรงนี้นะครับผม ขันน็อต ขันให้นั่นไปเลยโอเคปึ๊บ นี่ น็อตล็อกสายนะครับผม โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราทำการทดลองกันเลยครับผมมาเลย ครับผมหลังจากที่ผมเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการ test กันนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ก็นี่นะครับเดี๋ยวผมใส่ฟางไว้นะเพื่อจะได้เห็นนะครับแรงลม นี่ตรงนี้โลโก้ติดกับด้านกันเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้นะครับผมโอเคนะเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับผมกดเบอร์ 1เลยนะครับผม นี่หมุนแล้วเห็นไหมครับ หมุนนะเบอร์ 1เบอร์ 2นะครับผม นี่ เบอร์ 3นะครับ เห็นไหมครับก็โอเคเลยนะครับผมสาเหตุที่ว่า อาการพัดลมที่เสียบแล้วนะครับไม่หมุนไฟไม่เข้าเลยไม่มีเสียงไฟเข้ามอเตอร์เลยนะครับผมก็อย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นคลิปนะครับผมก็มีวิธีการเช็คก็คือมีสายไฟสวิตช์นะครับแล้วก็เทอร์โมฟิวส์ หนักสุดเลยนะครับผมก็คือมอเตอร์ไหม้มอเตอร์เสียนั่นเองนะครับผมโอเคก็ตรงนี้เป็นที่อาการเทอร์โมฟิวส์ขาดนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมท่านไหนนะครับพัดลมบ้านใครที่ว่าอาการเสียแบบนี้ก็ลองเช็คตามนี้ดูนะครับเผื่อจะเป็นอาการเดียวกันนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็วันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม